สวัสดีค่ะ ร้านอาร์มผานมือสองนะคะ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอขายแล้วก็ จะบอกเรื่องย้ายร้านด้วยนี่อ่ะคือตอนนี้ร้านเรานะคะ ย้ายออกมาอยู่ข้างนอก แต่เป็นเส้นหลักนี่แหละ นี่ ตรงนี้จะเป็นเส้นถนนสระบุรีหล่มสักนะคะ อยู่ติดกับ ถนนเส้นหลักเลย เป็นถนนเส้นหลักเลยนะคะ สระบุรีหล่มสัก ก็เริ่มย้ายของออกมาข้างนอกแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดร้านอย่างเป็นทางการเนาะ แต่ก็จะมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นเข้าใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นผาน6 CMT ส่วนเรื่องราคานี่ ยังไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่ามันเพิ่งมาแล้วก็วุ่นๆกับย้ายร้านมาอยู่ด้วย แต่ก็ถ่ายให้ดูนะคะเผื่อมีคนจะสนใจเนาะ ผาน6นะคะจากค่าย CMT แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นชูศิล ชูศิล6เหมือนกันนะคะ ใบค่อนข้างเต็มดีอยู่ตัวนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นโรตารี่ตาช้าง ตัวนี้เมตร35ค่ะ ตาช้าง มีตรงนั้นที่เป็นตำหนินิดนึงพร้อมย่อยเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้รู้ราคาอยู่ 17,500เธอ อันพันสามตัวที่มาใหม่เท่าไหร่ CMT 26 CMT 265ชูศิล2ชูศิล215สนอ เท่าไหร่22อ่ะ ถามราคาเมื่อกี้ตะโกนมาแล้วค่ะ 265 CMT ตัวนี้26,500ค่ะ อ่ะ มีนี้ด้วยนะ นี่ รู้ราคาแล้วพาดูรอบๆเลย 26,500ค่ะ โครงสร้างอะไรดีนะคะ ไม่มีหักมีดาม นี่ 26,500ค่ะ ส่วนตัวนี้ชูศิล ชูศิล ชูศิลเธอ ชูศิล21ตัวนี้ชูศิลลำนาลายนะคะ 21,500ตัวนี้ใบค่อนข้างเต็มดีอยู่ นี่21,500อันนี้17,500 ตัวนี้หางตัดหญ้าขนาดเมตร 45ค่ะ พร้อมยอยปั่น หางตัดหญ้าเท่าไหร่ 265 อันนี้เมตร 45ค่ะ 26,500อ้าวนี่ ชึบชึบโอ้ยคลิปเริ่มยาวละ ตัวนี้ 26,500 บาท เมตร 45ค่ะ ตัวนี้นี่ย้ายมาจากร้านนู้นแหละ เคเคผ่านใหม่ 24,000ค่ะ 24,000อันนี้ตาช้าง ผ่านห้า ตัวนี้ 17,500อ่ะ อันนี้เป็นผานเจ็ดนะคะ ผานเจ็ดของสนอ สนอ ตัวนี้ 215ค่ะ 21,500 บาท อ่ะเครื่องฉีดยา มาจากร้านนู้นแหละ 29,000อ่ะ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ร้านใหม่ ก็ถ้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ยังโทรมาเบอร์เดิมนะ 0638375592 ค่ะ ร้านอาร์มผานมือสอง โอเค วันนี้ก็มีมาพาให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดร้านใหม่อะไรยังไงหนูจะลงคลิปแจ้งให้ดูอีกทีเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะว่ายุ่งๆย้ายร้านเนี่ยแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ